โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องเมฆในเกม LINE Rangers นะครับผม วันนี้ครับอยู่กับ ID ป้ายเหลืองนะฮะ ตอนนี้นะ ก็ได้มีเพิ่ม rate เกียร์ของ collabo กาชิอาคุตะมาใหม่นะทุกคนนะ คือจริงมันมานานแล้วล่ะ ก็คือเกียร์เพิ่ม rate ของ กรรไกร The Ripper กับเสื้อโค้ทของ Engine นะ คืออันนี้ยังเป็นเพิ่ม rate ที่ไม่ได้ดีที่สุดนะเนี่ย คือมันถ้าเพิ่ม rate ที่ดีที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็นกรรไกรกับถุงมือแสงนะ แต่ตอนนี้เนี่ยคือผมไปดูคลิปมาหลายๆคลิปนะ ประกอบกับในกลุ่มเฟซหลายๆกลุ่มเนี่ยก็ โพสต์แบบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแบบ rate มันออกดีมากนะสำหรับตู้นี้เนี่ย ผมก็เลยห้ามใจไม่ไหวเว้ยทุกคนคือแบบ มันออกดีมากอะ่ะ คือผมเห็นนะ PTK Ranger นะ เปิดไป 6,800 รูบี้นะ ได้ประมาณ9ประมาณ 8-9 ชิ้นอะ คือแบบสุดจัดเลย คือ rate มันดีมาก ผมก็เลยกล่าวว่าผมจะ สุ่มนะ สัก 3,000 รูบี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าหน้าทีมผมมีอะไรบ้างนะ คือหน้าทีมผมเนี่ยไม่มีท่าแสงเลยเว้ยทุกคน มีนะมี อยู่ แต่มีไอ้นี่ <laughs> KSM ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว คือเอาจริงอ่ะ ผมอ่ะควรไปเปิดเดือนสิงเอ้ยผมอ่ะควรไปเปิดเดือน4นะ เดือนเมษา 7,000 รูบี้ อันนั้นคือจะดีที่สุดนะสำหรับ ID นี้นะ แต่เพื่อคอนเทนต์ครับทุกคน แล้วผมเนี่ยก็ไม่เคยเปิดเกียร์ 3,000 รูบี้ด้วยนะ ปกติเนี่ยก็จะเปิดแค่ 7,000 นะ ผมก็เลยอยากลองว่าแบบเปิด 3,000 รูบี้เนี่ย มันจะเปิดได้เยอะหรือเปล่านะครับผม ปกติแล้ว 7,000 รูบี้นะ ถ้าดวงดีอ่ะจะได้ประมาณ 7 ชิ้นขึ้นไปนะ แต่ถ้าดวงกลางๆเนี่ยคือได้ 7 ชิ้น แต่ถ้าดวงแย่หน่อยจะได้ 6 ชิ้นลงไปนะ คือเอาง่ายๆ คือตีประมาณว่าเกียร์ชิ้นละ1,000 รูบี้อ่ะ ถ้าได้เกียร์ชิ้นละ1,000 รูบี้ อันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้เกียร์ตั้งแต่ 1,500 รูบี้ขึ้นไปก็ถือว่ากลางๆแล้วกัน แต่ถ้า 3,000 รูบี้ได้ชิ้นเดียวเนี่ย อันนี้ควรพิจารณาแล้วว่าเกลือ <laughs> ก็จุดมุ่งหมายนะ เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะผมก็คือ 1,000 รูบี้ต่อ 1 ชิ้นนะ ผมเปิด 3,000 เนี่ย ผมมีเป้าหมายว่าผมอยากจะได้สัก 3 ชิ้นนะ อย่างต่ำนะเกียร์ ไม่สิ อย่างมากแล้วกัน ขอ 3 ชิ้น อย่างต่ำขอ 2 ก็คือออกระหว่างทางแล้วก็การันตีอีก 1ประมาณนี้นะผม โดยผมเนี่ยจะลั่นตู้นี้อย่างเดียวเลยนะ หรืออาจจะแวะไปตู้นี้บ้างนะ เพราะว่ามีเจ้าคาถานี้นะ มันสามารถเอาไปใส่ให้กินโทคิได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มรำกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยก่อนผมไปสุ่มนะ ผมขอกำลังใจหน่อยทุกคนกดไลค์หน่อยนะ คือแบบว่าช่วงนี้ยอดวิวตกนะ คือผมไม่ได้ลงคลิปแค่10วันเนี่ย ยอดวิวแม่งตกเลยอ่ะ ก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ผมก่อนที่ผมไปสุ่มนะ ก็ผมเนี่ยอุตส่าห์ทิ้งอัพมืดมาให้พวกคุณเลยนะ อุตส่าห์ทิ้งอัพมืดเดือน4เนี่ยมาให้คุณดูมาให้คุณดูเดือน10เลยนะ ก็ มาไปชมกันเลยดีกว่านะครับผม อย่างต่ำขอ2ชิ้นขึ้นไปนะ rate ดีมากเขาบอก rate ดีมาก อัดยังวะ โอเคอัดอยู่นะ ไหน rate ดี เดี๋ยวผมจะสุ่มแบบ เหมือนคนปกติสุ่มอะ โอเค Planet Sniper นะ เปิดมาก็นะ เปิดมาก็สุดยอด โอเค แต่โหลดนานมากเลยทุกคน โหลดนานเนี่ย แม่งเสียวเหมือนจะได้เลยนะ โหลดนานเนี่ยผมคิดว่าได้นะ แต่จริงไม่ได้ ก็ชิวๆไปครับทุกคน 3,000 รูบี้เราจะเปิดกันช้าๆนะ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดกัน 7,000 รูบี้เนาะ ถ้าเปิด 7,000 รูบี้เนี่ยก็อาจจะเร็วหน่อยนะครับ โอ้โห จะหลุดเลย แต่โหลดนานจริงครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงนะ บ่าย 2 โมง 19 นาทีนะครับ ก็ถ้าผมเกลือเนี่ยก็อย่ามาเปิดนะเวลานี้ แต่ถ้าผมไม่เกลือเนี่ยก็โอ้ยเฮียตกใจ ตกใจชื่อสีเหลือง ถ้าผมไม่เกลือเนี่ยก็ไปสุ่มกันได้นะครับ ตอนบ่าย 2นะ แต่รู้สึกว่าไม่น่าได้ละ เอ๊ะ เกินไปว่ะ เกินไปว่ะ GM ก็มีงบ 3,000 รูบี้นะ ขอสัก2ชิ้นน่ะ ขอโดนกับช่องกลางซะหน่อยให้บอสมืดนะ ตอนนี้ โดน The Ripper โดน The Ripper โดน The Ripper เดอะ แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปิดตู้นี้บ้างนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมขอเปิดสัก2รอบนะครับ เปิดเร็วๆเลย ไปเลย อุ๊ย หน่วยหนึ่ง ไปเร็วๆเลยเร็วๆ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 เลย ได้หนึ่งครับ หนึ่งชิ้นมาอีกไหมแถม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 ไหม เร็วๆเลย แถมไหมแถมไหมแถมไหมสวย2ชิ้นแล้วโอเคคุ้มแล้ว3สวย ไอสัตว์สวย อุ้ยขอโทษนะคำหยาบนะทุกคนนะ ยอดวิวตกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะคำหยาบก็ได้นะขอโทษทุกคนด้วยนะโอเคได้โดนมา3ชิ้นแล้วทุกคนเดี๋ยวเราย้ายไปตู้ The Ripper มั่งนะ โอเคเดี๋ยวตู้นี้ผมพอแล้วคือผมได้มา3ชิ้นแล้ว โอเค สวยจัดสวยจัดทุกคนสวยจัด หรือว่ามันต้องเปิดเร็วๆวะสูตรคือเปิดเร็วๆหรือเปล่า ไม่เกี่ยวละไม่เกี่ยวละ <laughs> ไม่เกี่ยวละ โอเคตอนนี้ก็เปิดไป54รอบแล้วนะเหลืออีกกี่รอบก็ไม่รู้ลืมละ ก็ไม่ได้คำนวณอะไรขนาดนั้นนะ โอเคส่วนหน้ากากแก๊สลูโดผมว่าผมจะไม่เปิดนะผมอยากได้เสื้อโค้ดเอนจินมากกว่านะบวกกับ The Ripper เนี่ยคือมันโหดมาก คือถ้าแบบสมมติว่าเดือนธันวาเนี่ยเป็นธาตุไม้โหดๆเนี่ยคือมันใส่ได้เลยนะ เออ ดีจริง ไหนบอก rate ตู้นี้ดีวะ rate ตู้ไม้เนี่ย มา มาหน่อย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  เกือบ5ดาวล้วน แสบแสบ เดี๋ยวรอดูก่อนนะทุกคนนะว่าเดือนนี้เนี่ยผมจะเก็บครบ 5,000 หรือเปล่า ถ้าเก็บครบ 5,000 เนี่ยอาจจะไปต่อนะ ไม่รู้ดูก่อนนะ แต่ตอนนี้เริ่มแผ่วแล้ว เริ่มแผ่วแล้ว เดี๋ยวผมรอมัน ตรงนี้เป็นรูป The Ripper แล้วกัน เดี๋ยวกูเปิด เพราะกูอยากได้ The Ripper มากทุกคน The Ripper มา The Ripper ปุ๊บ กดเลย ปุ๊บ ไป The Ripper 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 ไหมล่ะ โอเค เอางี้ชา GM เอ้ยโอเคมา คือ โอ้โห ขอช่องกลางสักหน่อยก็ยังดีนะ GM ตอนนี้เหลือกี่รอบก็ไม่รู้นะทุกคน แต่น่าจะเหลือน้อยแล้วล่ะ ขออีกสักชิ้นหนึ่งได้ไหม เหล้าได้อยู่ เหล้าค่าเท่าไหร่เอ่ย 4.9 ได้อยู่ มาหน่อย The Ripper หรือนะ หรืออะไรอะไร Engine อะไอเสื้อโค้ดเสื้อโค้ดก็ได้ The Ripper ก็ได้ เสื้อโค้ดก็ได้ The Ripper โค้ด The Ripper โค้ด โอ้โห จบแล้ว 3,000 บี้ โอเค โอ้โห ทุกคน ชิบหายละ โอเค มาถึงกล่องการันตีแล้วนะ คือขาดอีก500บี้เนี่ย คือผมยังไม่รับ300นะ แล้วก็ ลงลีก PVP แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทันหรือเปล่า แล้วก็ไอ้นี่ ครบแล้วปะ ไม่น่าถึง 5,000 นะ เดือนนี้ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้นะ 3,000 กล่องสุ่มเนี่ย ขออะไรก็ได้ที่เป็น8ดาวอะ กระโดด5ทีนะ 5ทีนับ 1 2 3 4 5 ไป 8 ดาว ขอ 8 ดาว สวย หน้ากากของแก๊สลูโด <laughs> ชื่อก็เท่เลยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันดีกว่านะทุกคนนะสำหรับการเปิดเกียร์ในรอบนี้นะ แต่ผมคิดว่าก็คุ้มอยู่นะ เนี่ย ได้ช่องหน้ามาถึง 3 ชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับผม เป็นไม้คทาคู่ใจทั้งหมดเลยนะ คือโอ้โห สายพลังยิ้มอะ แต่ทีมผมมีแต่ไหวพริบไง ไม่ใช่เลย โอเค แล้วก็ช่องกลางเนี่ยได้เป็นหน้ากากแก๊สของรูโดเนาะ ก็เป็นม่านโลหิตลดแร่แล้วก็หลบ skill นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะปรับเกียร์ใหม่นะ ผมก็จะเอาอันเนี้ยใส่ให้บอสมืดเนาะ แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนช่องหลังเป็นเหล้าแล้วกัน ไม่รู้ว่าแร่จะเยอะหรือเปล่านะ แต่ก็จะได้ประมาณหลบครึ่ง แล้วก็ต้านครึ่งหนึ่งได้โดนแน่นอนนะครับผม ไม่รู้ดีไหมนะ แล้วก็มีอันเนี้ยให้กินโทคิอีก1ชิ้น และอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ให้ชิองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โหแต่มันออกแต่ของเลือดอะ คือแย่จัดเลยนะ แต่มันก็เอาไปประยุกต์ได้นะถ้าใส่กับเหล้าเนี่ยก็ มีความถึก มีถึกมีโดนก็ได้อยู่แหละ อย่างน้อยมันเป็นโดนปล่อยไวเนาะยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แต่เสียใจตรงที่ไม่ได้ The Ripper เลยดิทุกคนประเด็นอะ อยากได้ The Ripper จัดเลย โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะคลิปนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้10 นาทีนะก็ก่อนไปขอสุ่มลูโดสักหน่อยละกันอ้าวชิบหายแล้วไม่มี โอเคงั้นเดี๋ยวรอคู่เทพนะเดี๋ยวผมก็สุ่มนะครับก็เดี๋ยว ID นี้เนี่ยจะสุ่มสัก50ตัวนะพอแล้วก็จะไปเดือนอะไรนะเขาเรียกว่าเดือนอะไรเดือนธันวาเดี๋ยวจะไปเดือนธันวาเลยนะครับผม ม่านโลหิตเนี่ยอาจจะใส่เดนจิก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะใส่ให้ใครนะแต่ใส่ให้บอสมืดก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวรอดูนะผมทุกคน ก็บทสรุปนะได้มา4ชิ้นนะ 3,000 รูบี้ได้4ชิ้นถือว่าคุ้มนะ เกินคาดที่ผมตั้งไว้มากว่าอยากได้3ชิ้นนะแต่ได้4ชิ้นเลยแต่4ชิ้นนี้คือ4ชิ้นที่ผมคิดว่า ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ อยากได้เป็น The Ripper มากกว่าส่วนช่องกลางเนี่ยอยากได้ เสื้อโค้ทเอนจินหรือไม่ก็ 3R ก็ได้นะ แต่ได้เป็นหน้ากากแก๊สลูโดก็ไม่เป็นไรหรอก ก็ ถือว่า คุ้มค่าอยู่ละกันนะ คุ้มค่าอยู่สำหรับ 3,000 รูบี้นี้ เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่าผมจะเก็บได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับ 500 รูบี้ที่เหลือนะ รอดูกันนะถ้าครบเนี่ยก็อาจจะเปิดอีก 2,000 บี้นะแต่ถ้าไม่ครบก็เก็บไว้ทบไปรอบหน้านะรอบหน้าเนี่ยผมอยากจะเปิดเป็นทางด้านของ เดือน4นะเอาอัพมืดนะครับไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะแต่ไม่ได้ 7,000 แน่นอนนะครับอาจจะได้ประมาณ 3,000 เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถือว่าคุ้มอยู่โอเค ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ ลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย